ดราม่าบ้านเบสวงบทบางที่จะพูดถึงความดังของน้องลิซ่าแฟนคลับมองตกลงจะ keep 3ไม่ keep 4ใช่ไหมหลังจากเมื่อวานมีรายการดังของฝรั่งเศสเขาได้กล่าวถึงน้องลิซ่าว่าสมาชิกที่เป็นที่ชื่นชอบของแบรนด์มากที่สุดและดังที่สุดพูดแบบนี้ออกรายการโทรทัศน์แฟนคลับน้องลิซ่าก็คือปลื้มมากโดยในบทสนทนาหลังๆมาก็เริ่มมีคนที่รู้ภาษาฝรั่งเศสเริ่มออกมาแปลเกี่ยวกับคลิปนี้โดยในคลิประบุว่า BLACKPINK เป็นอาวุธ number one ของ K-POP ที่ทุกแบรนด์ต้องการตัวโดยเฉพาะลิซ่าที่ดังที่สุดในบรรดาพวกเขาครั้งที่ผู้นำเกาหลีถูกเชิญจากคิงชาวก็เซอร์ไพรส์ที่ BLACKPINK ถูกเชิญด้วยและพวกเขาก็ได้รับ MBE จาก Kings เขาก็อธิบายว่าทำไมถึงได้นะคะด้วยไม่รู้เมื่อไรพวกเขาจะมีเพลงและอัลบั้มรวมถึงคอนเสิร์ตอีกนอกจากนี้ยังบอกต่อว่าพวกเขามี power ถึงขนาดทำให้หุ้นขึ้นลงได้นี่คือ MC ท่านแรกกล่าวใช่ไหมคะทีนี้ MC ท่านที่2ก็กล่าวว่าใช่แต่ฉันไม่ออกความเห็นอะไรเพราะ5ปีก่อนเคยคอมเมนต์บางอย่างและถูกตอบกลับแบบเกลียดชังคนอื่นก็หัวเราะและก็บอกว่าถ้างั้นคุณต้องให้ MBE พวกเขาจะได้ไม่เกลียดคุณซึ่งเป็นการแซะนะคะจากนั้นก็พูดถึงผู้หญิงในรูป4คนที่ทำเงินได้มากทำให้นึกถึงบอยแบนด์ที่ดังๆสมัยก่อนนี่คือข้อความที่มีผู้รู้เกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสเนี่ยออกมาแปลว่าในคลิปเนี่ยเขาพูดประมาณนี้เลยค่ะแต่ถ้าจะเอาแบบย่อๆก็คือเขาชมน้องลิซ่าว่าเป็นสมาชิกที่เป็นที่ชื่นชอบของแบรนด์มากที่สุดและดังที่สุดนั่นเองแล้วดราม่านี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรต้องบอกก่อนเขาว่าสำหรับคำแปลที่แอดเอามาเล่าให้ได้ฟังก็คือแอดเอามาจากแฟนคลับและก็ผู้รู้ที่เขาออกมาแปลให้ได้ฟังกันเกี่ยวกับคลิปนี้ว่ามันหมายถึงอะไรโน่นนั่นนี่ส่วนมากจะเป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าแหละที่เอาไปแปลกันอีกทีแต่ว่าต้นโพสต์ที่เกิดดราม่าเนี่ยเขาเนี่ยขนานนามตัวเองว่าเป็น BLACKPINK ฝรั่งเศสก็คือเป็น account ที่จะ keep ทั้ง4คนนั่นก็คือในนาม BLACKPINK แต่ว่าสำหรับบ้านเบสที่บอกว่า keep 4เนี่ยค่ะเป็นคนที่นำเสนอคลิปนี้แต่ไม่พูดถึงน้องลิซ่าเลยคือมีการเขียนแคปชั่นแบบกลางๆแล้วก็สั้นมากๆบอกแค่ว่าเขาพูดถึง BLACKPINK นะและก็บอกว่ารายการอะไรซึ่งหลายคนก็มองว่าอาการมันเป็นยังไงคะหนูคือไม่สามารถเอ่ยชื่อสมาชิก BLACKPINK ที่ดังที่สุดได้บ้านเบสที่บอกว่า keep 4คนเนี่ยค่ะมันเป็นยังไงมีการเอาคลิปนี้ออกมาโพสต์แต่ว่าไม่ได้พูดถึงน้องลิซ่าเลยนะคะเพราะว่าในคลิปนี้เขาชมน้องลิซ่าตรงๆเลยใช่ไหมก่อนที่จะมีการออกมาแปลอะไรต่างๆมันไม่ใช่ทุกคนหรอกนะคะที่จะรู้ภาษาฝรั่งเศสแอดก็เช่นกันคือก็รอการแปลจากแม่ๆแฟนคลับนี่แหละแล้วบางคนก็แชร์มาก่อนแล้วหนึ่งแต่ว่าก็เขียนข้อความไว้ว่าน้ำตาจีไหลเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องทีนี้คนที่เขารู้ภาษาฝรั่งเศสเขาก็เลยออกมาแปลแล้วก็กลายเป็นว่าบ้านเบสที่บอกว่าจะ keep ทั้ง4คนแต่ที่ไหนได้ไม่พูดถึงน้องลิซ่าเลยในคลิปนี้ก็เลยเกิดดราม่ากันนั่นเองทำให้มองได้ว่าคือตลกนะคะเป็นการปกปิดแล้วก็บิดเบือนข้อมูลของข่าวเหตุการณ์เพราะว่าเขาชมน้องลิซ่าด้วยถ้างั้นก็ยุบยุบไปเถอะจ้าบ้านเบสประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้มันเป็นออส3นะแล้วก็จบๆไปจะได้ไม่ต้องหลอกเมนน้องลิซ่าให้เข้าไป follow บางคนก็บอกว่าแฟนเบสวงมีบ้านไหน keep 4จริงๆบ้างไม่เคยมี มีแต่ออส3ทั้งนั้นแหละบ้าน global ที่เป็นล้านฟองก็ยังไม่เอาลูกกูเลยค่ะ คิดถึงเหตุการณ์ย้อนกลับไป 4-5 ปีก่อน เขาบอกว่าใครที่พูดออกมาว่าลิซ่าดังที่สุดเนี่ยอีบลิงมันเอาตายเลยนะ หยุด reaction เบ่งบานนะสรุปก็คือแฟนคลับนี่เขามองว่าบ้านเบสที่บอกว่า keep 4แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็น BLACKPINK ฝรั่งเศสนะคะทำไมดูเหมือนว่าจะ keep แค่ 3 เองล่ะแหมลูกเรามันก็ปังนะนะคะ อย่างก่อนหน้านี้ก็เพิ่งไปติดอันดับสูงสุดใน IG เอเชียคนเดียวที่ติดอีกด้วย แล้วรอบข้างนั้นก็มีแต่ตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้น นี่แหละค่ะที่แฟนคลับเขามองว่าถ้างั้นก็เปลี่ยนชื่อแอคเลยไหม แล้วก็ไป keep แค่ 3 คนพอ ถ้าจะกลัวพูดถึงชื่อของน้องลิซ่าขนาดนี้ แต่ทุกคนคะทุกอย่างนั้นมันมีหลักฐานแม้ว่าจะไม่เก่งภาษาฝรั่งเศส แต่แน่นอนค่ะแฟนคลับของน้องลิซ่าก็ต้องเอามาตีแผ่แน่นอน ว่ามันหมายถึงอะไรสรุปว่าเขาชมน้องลิซ่าที่แบรนด์ปลื้มที่สุดแล้วก็ดังที่สุดแบบนี้มันก็ชัดแล้วล่ะค่ะดังนั้นไม่มีอะไรมาบดบังความปังของน้องลิซ่าได้แน่นอน
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.